ทุกธุรกิจแหละมันมีคนที่ทำอยู่แล้วก่อนเราแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยถ้าเราคิดแบบนั้นเราก็ไม่ได้เริ่มทำมันสักที มันเห็น demand ในตลาดที่มันยังเยอะอยู่ไม่ว่าจะออกเสื้อผ้าแบรนด์ที่มีอยู่แล้วเงี้ยเขาออกคอลเลกชันใหม่ๆมาคือเขาก็ยังขายได้การที่เราทำแบบเสื้อผ้าคล้ายๆกันมันไม่มีการจดลิขสิทธิ์คือจริงๆมันสามารถทำได้ในแบบที่คล้ายๆกันแต่ต้องระวังเรื่องของลายผ้าต่างๆที่มันอาจจะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาต่อให้ทำแบบเดียวกันแต่คนก็จะรู้อยู่ดีว่าอันไหนคือของจริงอันไหนคือที่ก๊อปขึ้นมาถ้าคุณเลือกที่จะขายของที่แบบซ้ำๆกับแบรนด์อื่นไปเรื่อยๆทำเสื้อผ้าดีไซน์คล้ายๆกับแบรนด์อื่นไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณก็จะไม่เหลือตัวตนของตัวเองอยู่ดี ทุกธุรกิจแหละมันมีคนที่ทำอยู่แล้วก่อนเราแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยถ้าเรามีความคิดที่เราอยากจะทำมันจริงๆถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะทำอะไรไอ้ว่าเราต้องลองอะสุดท้ายคือถ้าเราคิดเรากลัวมันเสียเวลาไปเปล่าๆผ่านไปอีกปีสองปีคนอื่นที่เขาเริ่มทำตั้งแต่สองปีที่แล้วเขาอาจจะเติบโตไปแล้วก็ได้คือมันอยู่ที่ว่าเราจะทำเมื่อไหร่เพราะอย่างไอทำมาแล้วสองปีไอก็ยังต้องเรียนรู้มีเรื่องมีปัญหาที่เราเจอแบบแต่ละวันมันไม่เหมือนกันเราก็ยังต้องเรียนรู้ยังต้องพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆมันไม่มีที่แบบลงตัวพร้อม perfect แล้วมันไม่มีอยู่จริงถ้าเราคิดแบบนั้นเราก็ไม่ได้เริ่มทำมันสักที